โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์อิโมจิของ Facebook นะครับอ่าขั้นตอนแรกให้โพสได้เลยนะหรือจะใครมีโพสก็ไม่ต้องแล้วนะผมจะ test แล้วกันนะ test ไลค์อิโมจินี่นะครับอ่าโพสไปเลยอย่าอย่าลืมปรับเป็นสาธารณะด้วยนะครับของโพสนะ นี่นะ อ่าขั้นตอนแรกให้ที่หน้าเว็บไซต์ของ เค เอ็ม ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ในคอมเมนต์นะ ใครสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยสมัครสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับแล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะ อ่าหลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะแล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับสามารถเลือกใช้บริการต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะแต่มันจะเป็นไลค์โพสของตัวนี้ครับไลค์อิโมจิเนาะอ่าแล้วก็เลือก อิโมจิไหนก็ได้ครับที่เราต้องการปั๊มนะอ่านี่นะผมจะปั๊มเป็นตัวหัวใจแล้วกันนะ จะมีสองแบบนะครับแบบแถบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะราคาก็จะเพิ่มไปนะครับผมจะปั๊มแบบตัวธรรมดานะอิโมจิกดหัวใจนะอ่าแล้วก็ คำอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับลิงก์กับลิงก์ ให้มาที่หน้าเฟซของตัวเองได้เลยครับแล้วก็เลือกโพสที่เราต้องการปั๊มนะผมจะ เลือกเป็นโพสต์นี้ผมที่โพสต์ไปเมื่อสักครู่นะครับกดเข้าไปตรงเวลานะแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับ อ่าคัดลอกเสร็จมาวางในส่วนของลิงก์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มอีโมจินะผมจะ test สักหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยหัวใจนะอ่าหนึ่งร้อยหัวใจก็ห้าบาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะของ Facebook นะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ นี่นะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วให้จำรหัสตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับสองหนึ่งเก้าแปดนะแล้วก็ไปที่ระบบการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะครับอ่าสองหนึ่งเก้าแปดนี่นะรอดำเนินการอยู่นะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่มีเครดิตหรือยังไม่ได้เติมเงินนะครับผมสอนวิธีการเติมเงินเลยนะคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้แล้วก็เลือกช่องทางสามช่องทางให้เราเติมนะครับสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ต่อกระเป๋า อ่าสำหรับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ สำหรับใครที่อยากติดต่อไอบีสามารถติดต่อไอบีได้ที่นี่เลยนะครับติดต่อไอบีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแจ้งเติมเงินไม่เข้า ยอดไม่ขึ้นสามารถแจ้งไอบีได้ตลอดนะครับอย่าพวกยอดไม่ขึ้นอย่าลืมใส่เลขข้างหน้าด้วยนะเลขของออเดอร์นะครับตรงนี้นะอ่า เราลีดูนะครับว่ายอดหัวใจขึ้นมาอ่าผมตัดมาตอนที่หัวใจไม่ขึ้นเลยนะ โอเคครับยอดไลค์อิโมจิที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่นะครับหัวใจแล้วก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะ ห้าสิบสี่หัวใจนะครับเราปั๊มห้าสิบแถมมาสี่นะอ่าใครที่สนใจปั้มไลค์อิโมจินะครับของ Facebook นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ให้ไว้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ